ครับอัปเดตกันหน่อยครับ ไม่ได้อัปเดตนาน Isuzu Deca สีน้ำเงิน นะครับอันนี้ช่างกำลัง ล้างนะครับส่งขึ้นรถสไลด์ เย็นนี้ นี่ไม่ได้อัปเดตหลายวันนะครับขอโทษลูกค้าด้วย สีน้ำเงินแคปเลส อันนี้กระทะเลสไหมพี่เปิ้ลหรือพ่นสี
ธรรมดาครับ
อันนี้กระทะธรรมดา
ธรรมดา
ดูช่างทุ่มเทหน้าดูนั่งล้างบังฝุ่นเลย อันนี้เรียกไฟหลังคากี่ชั้นพี่ว่าสามป่ะอย่างเงี้ยเนาะ สามชั้นป้ายชื่อข้างบน อันนี้มันเป็นอะไร210หรือ195พี่วัดเนี่ย225อ๋อเป็น225สีน้ำเงินแคปเหลือง ภายในนะครับ ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวขึ้นรถสไลด์ตอนเย็น อันนี้บางฝุ่นเต็มเลยเนาะ พี่เปิ้ลไปที่ไหนนะคะเนี่ย จำได้ มาสไลด์ตอนเย็นใช่ป่ะคันนี้ใช่ไหมขึ้นสไลด์ ตอนนี้อัปเดตนะผมไม่ได้อัปเดตหลายวันแล้ววันนี้วันพุธ30 มีนา 30 มีนาคมนะครับวันพุธ โอ้โห น้ำเงินเจอเลยเดี๋ยวต้องออกไปถ่ายรูปข้างนอกสวยแน่นอนปีนี้ อันนี้35หรือ3เท่าไหร่พี่เปิ้ลกระบะ35นะ แท็บเล็ตอ๋อนี่เป็นเครื่องอะไร225
225
โอ้โหภายในอยู่ ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับอายุเดก้านี่ก็หลายสิบปี
ใช้เราช็อตไม่แน่เลยว่า
จิ๊บขึ้นสไลด์กี่โมงอ่ะ
น่าจะ5 โมง
ไปที่ไหนนะคันนี้
ไม่ไปจองบุรีรัมย์
เหรอจำชื่อเขาได้ไหม
น้าเดชา
น้าเดชาใช่ไหมคันเนี้ยใช่ดิ
บุรีรัมย์
เดี๋ยวเผื่อน้าดูวิดีโอให้แสดงตัวหน่อย ผมไม่ได้อัปเดตเป็นอาทิตย์เลย น้าเดชา เดี๋ยวตอนเสร็จก่อนนะจะไปถ่ายอีกทีข้างนอก
ไอ้พี่เกียร์ไอ้กันหมายิงก็ซื้อมาหมดเลยใช่ไหม ไม่คันนี้ผมได้
สวยหล่อครับคันนี้ เดี๋ยวติดตามชมตอน
หรือว่าเอาเลทเย็นไม่รับ
เสร็จนะครับอีกทีหนึ่งการเก็บสีล้อทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวจะมี คันอื่นอีกให้ดูนะครับ ก็นี่รถเขียวคันนี้โอ้โหสวยครับคันนี้ เดี๋ยวมาเจาะลึกทีละคันนะครับ เดี๋ยวคันนี้เอาไว้ตอนรถเสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวจะ เอามารีวิวให้ดูกันอีกทีนะครับ ของน้าเดชานะครับ Isuzu Deca สีน้ำเงิน